สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มากินแหนมเนืองนำยายแววเด้อจ้า แหนมเนืองยายแววก็จะมีกระเทียม พริก มะนาว กล้วยดิบ พี่น้อง หมากแตง หมากม่วงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมูแหนมเนือง มีผักนะคะ มีน้ำจิ้มจ้ะ แผ่น มาจ้ะ กินแหนมเนืองนำกัน สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินแหนมเนืองนำยายแววเด้อจ้ะ บ่ได้กินโดนแล้วล่ะพี่น้อง เอาแผ่นนี้จุบน้ำก่อนจ้ะ ยายแววบ่ซอยเบิด ย้านกินบ่หมด ใส่เครื่องจ้ะ ม่วง หมากแตง แต่ละที่ละหม่องก็จะบ่คือกันเนาะพี่น้อง เครื่องของเขา อันนี้มีฮอดอันหยังก็ กล้วยไข่ดิบ กับกล้วยน้ำว้าลูกนึง มะนาวจ้ะ พริก บ่ได้กินโดนแล้วเนาะพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้คือผักแพวพี่น้อง ใส่ลงไปเลย จักเป็นจั่งใดยายแววก็ลืมแล้วล่ะ ใส่ในปากเป็นพอเนาะ แซ่บอยู่พี่น้อง นี่แหนมเนืองจากขอนแก่นเด้อค่ะ ที่ขึ้นชื่อจะมีขอนแก่น ของอุดร ของเชียงใหม่ยายแววยังบ่เคยได้กิน มะนาวนี่เปรี้ยวได้ใจ อันนี้ยายแววจะบ่ใส่แป้งค่ะ บ่ใส่แผ่น น้ำพริกเขาแซ่บค่ะ สูตรของเขา บ่ใส่แป้งก็จะแซ่บไปอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง สูตรขอนแก่นมีหอมเปรย์ ผักแพวเลื่อยให้เพิ่น โหระพานำ แต่ของอุดรบ่มีโหระพา เกี๊ยวกล้วยนี่บ่ฝาดเด้อพี่น้อง เอากินใส่กันบ่ฝาด จะเป็นแบบหนึบๆ หนึบๆ หนึบๆ อันนี้หอมมากค่ะ คำตาสวดเลยเนาะ นี่คำตาสวดเลยค่ะ คำนี้บ่ใส่ผักพี่น้อง สิได้รสชาติฟินๆ คนละอย่าง อันนี้เพิ่นมีถั่วป่นใส่น้ำจิ้มเลย แซ่บค่ะ มาแล้วค่ะ กินนำกัน FC ที่รัก ผู้ใดบ่ชอบอันไหนก็บ่ต้องใส่เนาะพี่น้อง เลือกใส่เอา ขอโทษขออภัยด้วยค่ะที่กินมูมมาม ยายแววว่าคันได้ผักสลัดแบบกรอบๆ อะ มันจะแซ่บแบบนี้นะ ใส่มะนาวค่อยเปรี้ยวดี อันนี้จะลองกินกล้วยน้ำว้ากับกล้วยอันนี้ ลองรสชาติมันจะแตกต่างกันบ่ ตะกี้ยายแววใส่ทั้งสองกล้วยไง กล้วยน้ำว้าเพิ่นจะบ่มีรสฝาดพี่น้อง เป็นหนึบๆ ลองกล้วยไข่ค่ะ กล้วยไข่ กล้วยไข่นี่เริ่มเหิมละ ใส่กล้วยไข่ ใส่มะนาว ใส่มะม่วง ใส่มะพริก ใส่ผักแพว กล้วยไข่จะติดฝาดนิดๆ ค่ะ แล้วก็แบบบ่ สู้กล้วยน้ำว้าบ่ได้พี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินนำกัน แต่ละที่แต่ละหม่อง แต่ละจังหวัดกะ <coughs> เครื่องเคียงก็จะผิดแปลกไปหน่อยนึง แต่อันหมู่นี้ก็คือกันเบิดน่ะ แซ่บ บ่ได้กินโดนนะพี่น้อง แหนมเนือง คล้ายๆ หยังนะ คล้ายๆ หมูยอ แต่เพิ่นปิ้งมาเนาะ เอา คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ